สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านครับพบกับรายการเต่านินจาอาสาเจาะความจริงครับ ทาง SSK TV หนังสือพิมพ์สกิดข่าววิทยุออนไลน์และมูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจาครับ วันนี้เราพบกันวันที่ 23ขออภัยฮะวันที่ 24 กุมภาพันธ์ นะ2023เขาไม่ให้เรียก66นะฮะเพราะว่ามัน6เรียราดตลอดนะ ก็อาจจะไม่เป็นมงคลเขาว่างั้นนะครับ เราก็เลยกระแดะนะเรียก2023ตามฝรั่งนะ ถ้า66เป็นเลขไทยก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่เขาบอกว่าถ้าเป็นเลขฝรั่งเนี่ย มันจะทำให้ไม่ค่อยเป็นมงคลเท่าที่ควรนะครับ สำหรับวันนี้นะฮะ หลังจากที่เราห่างหายเกี่ยวกับเรื่องของการนำเสนอเรื่องราวข่าว ภูมิภาค นะครับไปหลายอาทิตย์นะเนื่องจากว่ามีภารกิจอื่นๆเยอะแยะมากมาย แต่เราก็พยายามที่จะสื่อสารกับพ่อแม่พี่น้องประชาชน และพ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ ในรายการอื่นๆนะครับ อย่างวันนี้ช่วงเช้าเราก็ตัดเทปรายการ ข่าวสั้นๆนะเพื่อที่จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของการเมือง เรื่องของว่าที่นายกรัฐมนตรี ที่เขาได้บอกกันว่ามีเพื่อไทยมีก้าวไกลมีภูมิใจไทยมีพลังประชารัฐ มีรวมไทยสร้างชาติอะไรทำนองนี้นะครับ แต่เรามองแล้วว่าพรรคการเมืองเหล่านี้อาจจะมีปัญหา นะต่อไปในอนาคตอันไม่ไกลนี้นะครับ เราไม่ได้ชมไม่ได้เชียร์แต่เราบอกว่า เราให้การสนับสนุน พรรคการเมืองที่เข้าใจประชาชน และพรรคการเมืองหนึ่งที่เราเห็นแล้วนะแต่ว่าเรายังไม่ได้ เข้าไปเต็มตัว นะในการที่จะ สนับสนุนและบอกกล่าวไปยังพ่อแม่พี่น้อง นั่นก็คือพรรคของคุณหญิงหน่อย หรือ คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ พรรคไทยสร้างไทย เนื่องจากว่าท่านมีนโยบายที่ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของพี่น้องกลุ่มรากหญ้าและพ่อแม่พี่น้อง กลุ่มชาติพันธุ์ ซึ่งไม่เคยมีพรรคอื่น นะในรอบ100 ปีที่ผ่านมานะ ก็มีพรรคนี้เป็นพรรคแรก และเราเองทำงานช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์มาอย่างต่อเนื่อง ก็เห็นว่าเป็นพรรคที่ น่าจะเข้าถึงเข้าใจประชาชน มากกว่าพรรคอื่นๆ เพราะท่านรับฟังความเดือดร้อนและความคิดเห็นจากพ่อแม่พี่น้องประชาชน ทั้งรากหญ้าและก็ชาติพันธุ์ เพราะฉะนั้น ตรงนี้เนี่ยจะมองข้ามไปไม่ได้นะฮะ คือตาอินกับตานานะฮะแย่งปลากันนะครับแย่งกันเป็นใหญ่แย่งกันแลนสไลด์แย่งกันเป็นนายกรัฐมนตรี ก็ระวังตาอยู่อย่างคุณหญิงสุดารัตน์จะคว้าพุงปลาดีๆไปกินก็แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้เรามีเรื่องมีราวมีข่าวนะฮะจากหลายจังหวัดนะที่จะมานำเสนอเรื่องราวกันให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบ ว่ามีเรื่องราวเกิดขึ้นที่ไหนอย่างไร นะก็มีข่าวเก่าบ้างใหม่บ้างนะเนื่องจากว่าเรา ไม่ได้ตัดข่าวมาหลายวันนะครับ วันนี้เราจึงมีการนำเสนอเรื่องราวข่าวต่างๆเหล่านี้ มีอะไรบ้างนะฮะเราไปติดตามชมกันครับ ข่าวแรกเราไปดูนะฮะ เราไปกันที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย นะฮะเนื่องจากว่ามีการเปิดพรมแดนมิตรภาพไทยเมียนมานะครับ โดย ชาวไทยนะชาวเมียนมาดีใจกันทั่วหน้า เปิดด่านพรมแดนมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่1นะครับ ด้านชายแดนแม่สายจังหวัดเชียงรายข้ามแดนตรงต้องตรวจโควิดฉีดวัคซีนด้วยนะครับ เพื่อป้องกันการระบาดของโรค ที่กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้นะครับ โดยเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะนายอูมินใน ผู้ว่าราชการท่าขี้เหล็กนายสมหวังบุญระยอง ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายได้ร่วมกันเป็นประธานนะในการเปิด ด่านพรมแดนมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 1ด้านชายแดนแม่สายจังหวัดเชียงรายพร้อมด้วยพันเอกมินมินทุนนะผบ.ยุทธศาสตร์ท่าขี้เหล็ก นายณรงค์พลคิดอ่านนายอำเภอแม่สาย หน่วยงานข้าราชการของไทยเมียนมา ที่เกี่ยวข้องตามแนวชายแดนอำเภอแม่สายท่าขี้เหล็ก ประเทศเมียนมาเข้าร่วมพิธีเปิดด่านในครั้งนี้ อย่างเป็นทางการโดยถือเป็นการเปิดครั้งแรกในรอบเกือบ3 ปีที่ผ่านมานะ นับตั้งแต่มีการปิดตามมาตรการป้องกันไวรัสโควิด -19 เมื่อวันที่ 23 มีนาคม 61 เป็นต้นมา โดยฝั่งประเทศเมียนมามีการทำพิธีใหญ่โตด้วยการนิมนต์พระสงฆ์สวดเจริญพุทธมนต์ โดยนายอูมินไนนะนำคณะเจ้าหน้าที่ระดับ ผู้สวมใส่ชุด 5 ชาติพันธุ์คือ เมียนมาไทยใหญ่ลีซออาขาและลัว เข้าร่วมพิธีโดยพร้อมเพรียงกันขณะที่ฝั่งไทย จัดการเปิดอย่างเรียบง่ายโดยมีการติดป้ายและธงทิวจากนั้นทั้งสองฝ่าย จะร่วมกันตัดริบบิ้นเปิดป้ายด่านพรมแดน พร้อมกันตรงกลางสะพานอย่างเป็นทางการท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นไปด้วยความชื่นมื่น โดยผู้ที่เคยติดต่อกันระหว่างทั้งสองเมืองเป็นประจำ ต่างแสดงความดีใจและสอบถามสารทุกข์สุขดิบ และช่องทางการติดต่อกันอย่างคึกคัก หลังพิธีเปิดคณะทั้งสองฝ่ายได้เดินเข้าไปเยี่ยมชมฝั่ง จังหวัดท่าขี้เหล็กซึ่งพบว่าประชาชนชาวเมียนมาต่างออกมายืนรอการเปิดด่านเป็นจำนวนมาก และต่างก็แสดงความดีใจขณะที่เจ้าหน้าที่ทหาร กองทัพภาคที่3กองทัพภาคสามเหลี่ยม และตำรวจจังหวัดท่าขี้เหล็กมีการวางกำลังตามจุดต่างๆอย่างเข้มงวด โดยเฉพาะบริเวณสะพานและ ทางเดินหน้าตลาดท่าล้อใกล้กับด่านพรมแดน จากนั้นฝ่ายไทยได้เชิญผู้ว่าราชการจังหวัดท่าขี้เหล็กและคณะเดินข้ามไปยังฝั่งไทย นะ เพื่อร่วมแสดงความดีใจและ มีมิตรภาพต่อกันนะฮะท่ามกลางผู้คนทั้งฝั่งไทยที่รอการเปิดด่านเป็นจำนวนมากเช่นกันนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็ ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะที่ ต่างก็ชื่นมื่นยินดี นี่แหละครับประเทศเพื่อนบ้านนะเรามีชายแดนติดกัน ถ้าเรามองกันด้วยมิตรภาพที่ดี เราก็สามารถที่จะไปมาหาสู่กันได้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การค้าชายแดน นะอันจะนำเศรษฐกิจ ทั้งฝั่งเราฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะให้ มีความ เจริญรุ่งเรืองนะประชาชนก็ทำมาค้าขายและอยู่ดีกินดีนั่นเองนะครับนี่คือสิ่งที่ เราอยากจะเห็นมิตรภาพอย่างนี้ ดีกว่ามาด้อยค่ากันดีกว่ามา ด่าว่ากันเหมือนบางประเทศนะครับ ที่พยายามที่จะด้อยค่าประเทศไทยแต่ก็ต้องอาศัยประเทศไทยในการทำมาหากิน ถ้าการกระทำแบบนี้นะมันก็จะทำให้ เกิดความบาดหมาง ทั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งประชาชนชาวไทยและก็ประชาชนประเทศที่พยายามด้อยค่าประเทศไทย นะมันก็จะไม่มีความสมัครสมานสามัคคีและความสงบสุข นะครับความเดือดร้อนก็จะเกิดขึ้นกับประชาชนไม่ใช่คนที่ออกมาพูดนะครับ เราไปกันที่จังหวัดมุกดาหารนะฮะ จังหวัดมุกดาหารได้มีการจัดกิจกรรมวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดน โดยที่บริเวณหน้าสนาม ศาลากลางจังหวัดมุกดาหารนายกองเอก นายวรยานบุญราชผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดน จังหวัดมุกดาหารเป็นประธานในการประกอบพิธีวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนประจำปี 2566 นะครบรอบ 69 ปี นำหัวหน้าส่วนราชการผู้บัญชาการและเจ้าหน้าที่และสมาชิกของกองอาสารักษาดินแดน จังหวัดมุกดาหารร่วมประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนที่เสียชีวิต และประกอบพิธีกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณ ตนต่อธงประจำกอง การอ่านสารของพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ผู้บัญชาการกองอาสารักษาดินแดนในพิธีมอบเข็มอาสารักษาดินแดนพร้อมมอบทุนการศึกษาแก่บุตร อาสารักษาดินแดนเพื่อเป็นการช่วยเหลือและสร้างขวัญกำลังใจ ที่ได้เสียสละชีวิต และแรงกายแรงใจแก่ครอบครัวของกองอาสารักษาดินแดนที่ได้สร้างประโยชน์ให้แก่ส่วนรวม ซึ่งถือเป็นกำลังภาคประชาชนจากนั้นก็เป็นพิธีสวนสนามของ กอง สมาชิกอาสารักษาดินแดนนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกงานหนึ่งนะที่ เราเห็นดีด้วยนะครับ ในการที่จะทำอะไรก็ตามให้ประเทศชาติมันเกิดความเข้มแข็ง และก็เป็นขวัญกำลังใจให้กันและกัน นั่นคือสิ่งที่ทุกคนต้องการนั่นเองครับ ส่วนที่ทหารนะฮะ ของจังหวัดมุกดาหารนะฮะทหารได้สนธิกำลัง ยึดกัญชา 420 กิโลลักลอบนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้าน นะทั้งนี้จากการเปิดเผยของร้อยตรีพีรพันธ์พานนท์ผบ.มว.ปล.ที่ 200 กกล.สุรศักดิ์มนตรีร่วมกับนายไพบูลย์บุตรวัง ปลัดอำเภอตชด 2344 สภ.วันใหญ่และนายนพ ปะ กลนะฮะสิริขันธ์ หัวหน้าปราบปรามด่านศุลกากร รับแจ้งจากแหล่งข่าวว่าจะมีการขนย้ายยาเสพติดข้ามมายังฝั่งประเทศไทย ซึ่งที่บริเวณบ้าน บางไทรน้อยหมู่ 2 ตำบลบางไทรน้อยอำเภอว้านใหญ่จังหวัดมุกดาหาร จึงได้จัดกำลังพลออกเฝ้าตรวจเพื่อป้องกันและสกัดกั้นบริเวณฝั่งแม่น้ำโขงพิกัด 48 QVD 721391 นะครับ จนต่อมาเวลาประมาณ 6:30 น.เศษเจ้าหน้าที่ได้ตรวจพบเรือกีบ ติดเครื่องยนต์ข้ามมาจากฝั่งสป.ลาว มุ่งหน้าตรงมาบริเวณฝั่งแม่น้ำโขงบ้านบางไทรน้อยหมู่ 2 ตำบลบางไทรน้อย อำเภอว้านใหญ่จังหวัดมุกดาหารพิกัดที่ 48 QVD 721391 ห่างจากจุดซุ่มประมาณ 100 เมตร จากนั้นกลุ่มคนประมาณ 6-7 คนได้เดินลงมาที่เรือและแบกกระสอบสีดำขึ้น ฝั่งนะฮะ ทางเจ้าหน้าที่จึงได้มีการแสดงตัวเพื่อขอตรวจค้นกลุ่มคนดังกล่าวเมื่อเห็นเป็นเจ้าหน้าที่ จึงทิ้งกระสอบและอาศัยความชำนาญในพื้นที่วิ่งหลบหนีไปได้ ส่วนคนขับเรือได้ขับเรือข้ามกลับไปยังฝั่งสปป.ลาว
ดูอย่าจับ
นะ
ของตรงของ
การลักลอบขนยาเสพติดในพื้นที่ของ
เข้าไปเลย
จังหวัดมุกดาหาร นะของประเทศเพื่อนบ้านก็ยังคงเดินหน้าดำเนินการอยู่ เรื่องนี้ก็ต้อง มีการกวดขันกันจริงๆแล้วเนี่ย นะมันต้องมีการประสานงานระดับผู้ใหญ่
ไปดูมันใส่กัน
ทั้งสองประเทศนะเพื่อที่จะเป็นการสกัดกั้น
เวลา ไม่ใช่
เกี่ยวกับเรื่องของปัญหายาเสพติด ไม่เช่นนั้นก็จะมีปัญหาอยู่อย่างนี้ผมเห็น เป็นปัญหาอย่างนี้มา นานแล้วครับ
มันมีตัวน้อยอีกแล้ว
นะแต่ก็ยังไม่หมดไม่สิ้น จะด้วยสาเหตุอะไรก็ตามแต่ในใจผมเองเนี่ยนะฮะในความคิดผมคิดว่า ถ้าทั้งสองฝั่งจับมือกัน ช่วยกันนะระดมกวาดล้างปราบปราม โดยมีเรือนะทั้งสองประเทศเนี่ย นะครับวิ่งตรวจตราก็คงจะสามารถแก้ไขปัญหาเรื่องของยาเสพติดที่ทะลักเข้ามาได้ไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวครับ เราไปดูกลุ่มงานจราจรที่จังหวัดเชียงใหม่กันนะครับ กลุ่มงานจราจรตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ นะครับ โดยร้อยตำรวจเอกมานพพยาราชรองสารวัตรกลุ่มงานจราจร ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่เป็นตัวแทนกลุ่มจราจรตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ รับมอบน้ำดื่มจากบริษัทซื่อตรงแบตเตอรี่จำกัด สาขาแยกขวงสิงห์เพื่อนำมาให้บริการแก่ประชาชนที่เดินทางมาให้บริการ ที่กลุ่มงานจราจรตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่นะ โดยคุณปีเตอร์นักบุญ ปีเตอร์นะซึ่งท่านได้ ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องนี้มาอย่างยาวนาน นะท่านได้ตั้ง สัตย์ปฏิญาณว่าท่านจะเดินตามรอยพ่อ นะครับ เป็นผู้ให้นะหรือปิดทองหลังพระ โดยที่ไม่ คำนึงถึง คำพูดจากใครจะตำหนิติติงอย่างไรก็ตาม แต่การช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์การช่วยเหลือสังคมการช่วยเหลือประเทศชาติ ในลักษณะของการปิดทองหลังพระถือว่าท่านนักบุญปีเตอร์นะครับได้ ดำเนินการเป็นแบบอย่างที่ดีอีกคนหนึ่งในประเทศนี้ครับ กลับไปที่จังหวัดมุกดาหารนะครับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหารลงพื้นที่ทำความสะอาดบริเวณวัด เรื่องนี้นะ ทางผู้สื่อข่าวของเราได้รายงานว่านางกัลยากรนะ กัญญากรนะสุขสาร รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหารพร้อมข้าราชการพนักงานลูกจ้างองค์การ บริหารส่วนจังหวัดมุกดาหารลงพื้นที่วัดป่าศิลาวิเวก ตำบลมุกดาหารอำเภอเมืองมุกดาหารจังหวัดมุกดาหาร เพื่อร่วมกันทำความสะอาดจัดเก็บขยะมูลฝอยพัฒนาทำความสะอาด กำจัดวัชพืชตัดต้นหญ้าต้นไม้ ที่ขึ้นปกคลุมโดยรอบบริเวณพร้อมทั้งนำเครื่องจักรกลปรับภูมิทัศน์วัดป่าศิลาวิเวกให้เกิดความร่มรื่นสภาพแวดล้อมภายในวัดสะอาด อีกทั้งเป็นการปลุกจิตสำนึก ที่ดีให้แก่ข้าราชการพนักงานลูกจ้างที่มีจิตสาธารณะเกิดความรู้สึกรับผิดชอบต่อสังคมให้มากขึ้นนะครับ เพราะคนเราทุกวันนี้ห่างพระห่างวัดห่าง สงฆ์ห่างชี ก็มีแต่ทำในเรื่องที่ไม่ค่อยจะดีงาม นะเพราะขาดศีลธรรม ความเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ก็มากขึ้น ดังนั้นทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหารจึงได้เร่ง และก็ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องนี้เราขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยคน นะครับ พ่อค้ายาบ้านะประสานงาตาย3ศพนะ พบยาบ้า 2,100,000 เม็ดในรถนี่ กรรมตามสนองครับ โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับเวลา 03.00 น.หรือเวลาตี 3 ทางพันตำรวจโทกิตติวัฒน์คนหารร้อยเวรสภ.เมืองมุกดาหารได้รับแจ้ง เหตุนะรถยนต์ชนกับรถยนต์ที่บริเวณทางเข้าวัดศรีสว่างบ้านเหล่าล้อม หมู่ 4 ตำบลนาศรีนวลอำเภอเมืองมุกดาหารจังหวัดมุกดาหาร จึงได้แจ้งพันตำรวจเอกเจษฎาวิทย์ อินประพันธ์ผกก.สภ.เมืองมุกดาหารพร้อมด้วยพันตำรวจโทฉัตรมงคลบุญกลาง รองผก.สืบสวนสภ.เมืองมุกดาหารพันตำรวจโทสุทธิศักดิ์สอนสะอาด สารวัตรสืบสวนพร้อมด้วยกู้ภัยนะฮะ สมาคมร่วมใจมุกดาหารเดินทางไปยังที่เกิดเหตุที่ได้รับแจ้งดังกล่าว เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุพบรถยนต์กระบะยี่ห้ออีซูซุรุ่นดีแม็กซ์ 4 ประตูสีขาวทะเบียน 3934 มุกดาหาร เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบภายในรถกระบะคันดังกล่าวพบบุคคล ชายจำนวน 3 คนเสียชีวิตทั้ง 3 คนทราบชื่อคือ นายรัฐนนท์วงศรีลานะอายุ 34 ปี อยู่ที่บ้านเลขที่ 218 หมู่ 6 ตำบลนาศรีนวล อำเภอเมืองมุกดาหารเป็นผู้ขับขี่ นายเดชณรงค์โคตรขึงอายุ 37 ปี ที่อยู่บ้านเลขที่ 104 หมู่ 7 ตำบลนาศรีนวล อำเภอมุกดาหารเช่นกันนะครับ นายอนุวัฒน์โคตรสขึงนะฮะอายุ 28 ปี นะอยู่ที่บ้านเลขที่ 28/1 หมู่ 7 ตำบลนาศรีนวล อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร ใกล้กับรถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้ารุ่นรีโวสีขาวทะเบียน 9864 มุกดาหารทราบชื่อ คนขับคือนางสาวณัฐ นิชา ถนอมชาติอายุ 23 ปีอยู่บ้านเลขที่ 418 หมู่ 7 ตำบลดอนตาลอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารได้รับบาดเจ็บสาหัส เจ้าที่ได้นำตัวส่งโรงพยาบาลมุกดาหารเป็นการเร่งด่วนเพื่อทำการรักษา จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุนะรถกระบะยี่ห้อ อีซูซุรุ่นดีแม็กซ์ 4 ประตูสีขาวนะกช 3934 มุกดาหารมีนายณัฐนนท์รัฐนนท์เนี่ยเป็นผู้ขับขี่ ตรวจสอบภายในรถนะ กระบะคันดังกล่าว พบยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งนะยาบ้าจำนวน 11 กระสอบนะ ประมาณ 2,100,000 เม็ด บรรทุกอยู่ภายในรถนะ โดยขับมาจากทางตำบลนาสีนวลอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร มุ่งหน้าเข้าตัวเมืองมุกดาหารนะครับ แต่เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุนะได้เกิดการประสานงากันขึ้น นะกับรถทั้งสองคันนะทำให้เสียชีวิตทั้ง3คน ส่วนนส.นางสาวณัฐนิชานะรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมุกดาหาร ยังให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ได้ ต้องรอการรักษาตัวต่อไปส่วนผู้ที่เสียชีวิตทั้ง3คนนะ เจ้าหน้าที่ได้ ตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกนะเพิ่มเติมเกี่ยวกับที่มาของยาเสพติด ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจรู้ข้อมูลหมดแล้วนะและจะดำเนินการขยาย นะครับ การ สืบสวนสอบสวนต่อไป เพื่อที่จะให้เจอตัวใหญ่นะครับเห็นไหมว่า ถ้าเราจับมือกันจริงจังนะกับทางเจ้าหน้าที่ของสป.ลาว นะแก้ไขปัญหาเรื่องของการดูแลตามแนวชายแดนเนี่ย ปัญหาการระบาดของยาเสพติดก็จะสามารถแก้ไขได้ แต่ถ้าตราบใดก็ตามนะ ที่เรายังทำงานกันอยู่ต่างคนต่างทำอย่างนี้ไม่มีวันเลยนะที่จะทำให้ยาเสพติดนี้หมดไปจากประเทศไทยของเราครับ เราปิดข่าวกันเลยนะฮะที่จังหวัดมุกดาหาร ไฟไหม้โกดังร้านค้าตลาดอินโดจีนเสียหายกว่า10 ล้านโอ้ โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2566 เวลาประมาณ 18 นาฬิกาเศษ ศูนย์วิทยุลำโขงสถานีตำรวจภูธรเมืองมุกดาหารได้รับแจ้งว่ามีเหตุเพลิงไหม้ โกดังเก็บสินค้าบริเวณตลาดอินโดจีนท่าน้ำเขื่อนริมโขงภายในเขตเทศบาลเมืองมุกดาหาร จึงได้แจ้งไปยังหน่วยดับเพลิงของเทศบาลเมืองมุกดาหารและหน่วยดับเพลิงในเขตเทศบาลข้างเคียงกว่า 20 คัน นะได้รุดไปยังที่เกิดเหตุพบว่าต้นเพลิงนะจากโกดังเก็บสินค้าของร้านเสงี่ยม 2 ซึ่งเป็นตึก 2 ชั้น โดยโกดังต้นเพลิงจะมีสินค้าประเภทนมร่มพลาสติกเสื้อผ้า ประกอบกับสินค้าดังกล่าวได้มีการเตรียมสินค้าไว้เพื่อจำหน่ายในเทศกาลสงกรานต์จำนวนมาก เพลิงได้ลุกลามอย่างรวดเร็วเนื่องจากบริเวณตรงที่เกิดเหตุตลาดอินโดจีนมีร้านค้าที่อยู่ติดกันจำนวนมาก และอยู่ในซอยที่คับแคบทำให้เป็นอุปสรรคต่อการสกัดเพลิงโดยเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงาน ที่เกี่ยวข้องก็ได้พยายามที่จะทำหน้าที่กันอย่างเต็มที่ นะเพื่อที่จะควบคุมเพลิงให้อยู่ในวงจำกัดนะ ซึ่ง ต่อมานะฮะนายวลัยพันธ์น้อยสันเทียรองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารนายอดุลสิริมันหัวหน้าฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลเมืองมุกดาหารได้เข้าควบคุม การดับเพลิงนะด้วยตนเอง นะจนในที่สุด นะจากการระดมรถดับเพลิงทั้งหมด 20 คัน ก็สามารถควบคุมเพลิงได้นะภายใน 2 ชั่วโมง นะครับ และจากการ สันนิษฐานนะและตรวจสอบ นะ โดยเฉพาะร้านต้นเพลิงนะคือร้านเสงี่ยม เคยถูกไฟไหม้เมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 54 มาครั้งหนึ่งแล้ว ตรงกับวันเทศกาลตรุษจีนมาครั้งที่แล้ว นะ ซึ่งครั้งนั้นสร้างความเสียหายบ้านเรือนประชาชนบริเวณดังกล่าว และวันนี้ก็มาเกิด เหตุไฟไหม้อีกครั้งซึ่งก็ตรงกับเดือนกุมภาพันธ์อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่กำลังสืบสวนหาสาเหตุการเกิดไฟไหม้ในครั้งนี้นะ ก็ต้องระวังนะช่วงนี้ระวังฟืนระวังไฟเพราะอากาศเริ่ม แห้งนะ หมดหนาวหนาวเริ่มคลายแล้วนะครับ ในช่วงฤดูหนาวเองอากาศก็แห้งเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเรื่องฟืนเรื่องไฟด้วย นะก็ขอเตือนไปยังพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะ การสวดมนต์ไหว้พระก็ต้องดูว่า จุดธูปจุดเทียนไว้เนี่ยนะสวดเสร็จ ก็ดับนะเพื่อที่จะไม่ให้มันเกิดการล้มและก็ลุกไหม้ ให้เกิดเป็นภัยพิบัติต่อครอบครัวของเรานะครับ ครับทั้งหมดนั่นคือเรื่องราวข่าวของเราในวันนี้นะที่มีการนำเสนอ สำหรับข่าวจากจังหวัด มุกดาหารนะรายงานโดยคุณไกรสมุทรนามโพไซ หัวหน้าศูนย์ข่าวนะสกิดข่าวเต่านินจา ที่จังหวัดมุกดาหาร ส่วนที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายก็รายงานโดยบก.เจี๊ยบนะแม่สายนิวออนไลน์ และที่จังหวัดเชียงใหม่นะของท่านนักบุญปีเตอร์ นะครับที่ได้รายงานข่าวเข้ามานะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะ บอกกล่าวกันเพียงเท่านี้นะ อย่างไรก็ตามนะก็ขอย้ำเตือนอีกสักเล็กน้อยนะเกี่ยวกับเรื่องของ การป้องกันและการระวังฟืนไฟ นะครับเพราะว่ามันอันตราย เขาบอกว่าโจรปล้น10 ครั้งนะยังไม่เหมือนไฟไหม้ครั้งเดียว เพราะโจรปล้น10 ครั้งเนี่ยผ้าคีริ้ว หม้อข้าว โอ่งน้ำยังเหลืออยู่นะแต่ถ้าไฟไหม้นี่ แม้แต่บ้านก็ไม่เหลือ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังกันด้วยก็แล้วกันนะ ขอฝากไว้ ด้วยความปรารถนาดีจากกระผมเต่านินจา SSK TV ครับสำหรับวันนี้จากลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ